สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องตะคริวนะคะ ว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้สาเหตุนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงป้องกันไม่ให้เกิดสาเหตุนั้นนะคะ ถ้ามันเป็นสาเหตุที่เราปรับเปลี่ยนได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดตะคริวนั่นเองค่ะ โรคตะคริวนะคะ ก็เกิดมาจากการที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันหดตัวมากเกินไปนะคะ ทำให้แข็งเกร็ง บางทีแบบเป็นก้อนลูกกล้ามเนื้อขึ้นมาเลยนะ แล้วทำให้เกิดอาการปวดแบบฉับพลันนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยตะคริวมันก็จะหายได้เองนะคะ ภายในไม่กี่วินาทีนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นหลายนาทีหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโรคที่ไม่รุนแรงนะคะ แล้วก็หายได้เอง แต่ว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ถ้าหากเราเป็นตะคริวตอนว่ายน้ำหรือตอนขับรถนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เรียนรู้สาเหตุไว้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากตะคริวนะคะ ซึ่งตะคริวนะคะ ปกติก็มักจะเกิดที่น่องนะคะ ต้นขาหรือว่าที่เท้า สำหรับสาเหตุของการเกิดตะคริวนะคะ ก็พบสาเหตุหลากหลายมากเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ว่าปัจจัยไหนจะมี ผลให้คนนั้นนะคะ เกิดตะคริวนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่สรุปมานะคะ ก็จะมี 6 ข้อด้วยกันนะคะ โดยข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องของภาวะขาดน้ำนะคะ อย่างเช่นการเสียเหงื่อการดื่มน้ำน้อยนะคะ คือนักกีฬาที่เล่นกีฬาเยอะหรืออากาศร้อนนะคะ ทำให้เราเสียเหงื่อมากแล้วเราไม่ได้ดื่มน้ำทดแทนเนี่ย ก็ทำให้เกิดตะคริวได้นะคะ สาเหตุที่2ก็คือการใช้งานกล้ามเนื้อนั้นๆมากเกินไปนะคะ กล้ามเนื้อเราก็ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้งานของเขานะคะ ก็มีข้อจำกัดว่าถ้ามันใช้งานหนักเกินไปเขาก็จะแสดงอาการที่ให้รู้นะคะ ว่าเฮ้ยมันหนักเกินไปนะ ฉันไม่ไหวนะคะ ช่วย หยุดการใช้งานหรือว่าใช้ให้มันน้อยลงหน่อยนะคะ ก็เกิดอาการแสดงเป็นตะคริวขึ้นมาค่ะ 3นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อตึงจากการที่เราอยู่ท่าเดิมนานๆนะคะ เช่นเราทำงานนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ นั่งนานๆ หรือบางคนก็ทำงานต้องยืนนานๆนะคะ อยู่ท่าเดิมกันหรือว่าขับรถนานๆเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนท่าทางนะคะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมัน ตึงนะคะ ไม่ได้แบบยืดคลายนะคะ ก็จะทำให้เกิดตะคริวได้ง่ายค่ะ 4นะคะ อาจเกิดจากการที่เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อนั้นน่ะ ไม่เพียงพอนะคะ เช่นเราออกกำลังกายอย่างหนัก หรือว่าเราอยู่ในที่ที่อากาศเย็นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องป้องกันนะคะ อย่างถ้าเรานอนแล้วชอบเป็นตะคริวเนี่ย ก็อาจจะสวมถุงเท้านะคะ หรือว่าห่มผ้าห่มให้ร่างกายอบอุ่น ข้อ 5 นะคะ อาจจะเกิดจากระบบเส้นประสาทของเรานะคะ ถูกกดทับนะคะ ขณะที่เรายืนหรือเดินนานๆนะคะ ก็ทำให้เราเกิดตะคริวได้ค่ะ และคนที่มีอาการจากเส้นประสาทนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งเดินมากๆเนี่ยก็จะทำให้อาการปวดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อ 6 ก็คืออาจจะเกิดจากการขาดแร่ธาตุนะคะ เช่นโพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียมนะคะ หรือว่ามีในปริมาณที่มันไม่สมดุลนะคะ ทำให้เกิดตะคริวได้ เช่นในคนที่ทานอาหารซ้ำๆกันนะคะ ก็อาจจะทำให้ขาดแร่ธาตุบางชนิดได้ หรือว่าในคนท้องนะคะ ลูกเนี่ยก็จะนำแร่ธาตุที่ตัวคุณแม่นะคะไปใช้นะคะ ก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยขาดแร่ธาตุได้นะคะ หรือว่าในคนที่ทานยาบางชนิดนะคะ เช่นยาขับปัสสาวะนะคะ ก็จะทำให้โพแทสเซียมโซเดียมนะถูกขับออกไปมากขึ้นนะคะ จนทำให้ ตัวแร่ธาตุในร่างกายต่ำเกินไป ทำให้เกิดเป็นตะคริวได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ มาคุยเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดตะคริวได้เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้นะคะ อย่างข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องของอายุ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีโอกาสเกิดตะคริวเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากมวลกล้ามเนื้อมันจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างล้าได้ง่ายนะ และข้อ2นะคะ ก็คือเรื่องของภาวะตั้งครรภ์นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าในคนท้องเนี่ยลูกก็จะดูดซึมเอาแร่ธาตุต่างๆไปใช้นะคะ ทำให้คนท้องเนี่ยก็เสียแร่ธาตุไป เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้คนท้องนะคะ ต้องทานวิตามินและแร่ธาตุรวมด้วยนะคะ เพื่อช่วยเสริมให้กับร่างกายตัวเองค่ะ และข้อ3นะคะ ก็คือการเป็นโรคบางชนิดนะคะ เช่นพวกเบาหวาน โรคตับ โรคไตนะคะ หรือว่าโรคไฮโปไทรอยด์เนี่ย ก็จะทำให้โอกาสในการเกิดตะคริวเนี่ยเป็นเพิ่มมากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ เมื่อเรารู้สาเหตุและก็ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดตะคริวไปแล้วนะคะ เราจะทำยังไงเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราเกิดตะคริวนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ก็ดื่มให้เหมาะสมกับกิจกรรมนะคะที่ทำนะคะ หรือว่าอากาศนะคะ เช่นแบบถ้าเราเสียเหงื่อไปมากๆเนี่ย เราก็ต้องดื่มน้ำทดแทนนะคะ อาจจะเป็นน้ำเกลือแร่ด้วยก็ยิ่งดีนะคะ อย่างเช่นเราจะเห็นว่านักกีฬานะคะ ก็จะดื่มน้ำนะคะ แล้วก็ทานกล้วยนะคะ ระหว่างที่พักเบรกตลอดเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุพวกโพแทสเซียม แมกนีเซียมในปริมาณสูงนะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดตะคริวได้นั่นเองค่ะ ข้อ2นะคะ ก็คือการคลายกล้ามเนื้อนะคะ ก่อนที่เราจะใช้กล้ามเนื้อหนักๆนะคะ อย่างก่อนออกกำลังกายเนี่ยเราก็ต้องวอร์มก่อนนะคะ ก่อนเล่นก็ warm up นะคะ แล้วหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้อง warm down เหยียดคลายกล้ามเนื้อกลับมานะคะ เพื่อที่จะทำให้เราไม่ปวดกล้ามเนื้อจากการใช้งานหนักๆนั่นเองค่ะ หรือถ้าในคนที่มักเป็นตะคริวในช่วงตอนนอนตอนกลางคืนนะคะ ก็แนะนำให้เหยียดคลายกล้ามเนื้อนะคะ ขาเนี่ยก่อนที่จะนอนนะคะ โดยการเหยียดคลายก็อาจจะทำท่าง่ายๆนะคะ ก็คือเหยียดขาขึ้นนะคะ ตรงปลายเท้านะคะ เอายกปลายเท้าขึ้นแล้วก็เหยียดปลายเท้าลงประมาณนี้นะคะ ในท่านอนเนี่ยค่ะ เหยียดขึ้นเหยียดลงนะคะ ให้เรารู้สึกว่ามันได้คลายกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ข้อ 3 นะคะ ก็อาจจะอาบน้ำอุ่น แช่น้ำอุ่น หรือว่าประคบร้อนนะคะ ที่บริเวณที่มักจะเป็นตะคริวนะคะ ก็จะช่วยให้ลดการเกิดตะคริวได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 ก็คือการทานวิตามิน B รวมหรือแมกนีเซียมเสริมนะคะ เนื่องจากมีการวิจัยว่าการทานวิตามิน B รวมและแมกนีเซียมเนี่ยช่วยลดการเกิดตะคริวได้นะคะ แต่มันก็ยังไม่มีรายงานสรุปที่ชัดเจนนะคะ เพราะบอกแล้วว่าสาเหตุของการเกิดตะคริวเนี่ยขึ้นอยู่กับ หลายสาเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นหากร่างกายเราไม่ได้ขาดวิตามิน B หรือแมกนีเซียมเนี่ย การทานเสริมก็ไม่ได้ช่วยแก้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าสาเหตุของการเกิดตะคริวของเราเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็ปรับแก้ไขให้ตรงจุดนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการรักษานะคะ ถ้าหากเราเป็นตะคริวอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันหายไปโดยเร็วนะคะ หากเราเป็นตะคริวขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องพยายามนวดนะคะ ตรงบริเวณกล้ามเนื้อที่มันแข็งเกร็งขึ้นมานะคะ เราก็นวดไปซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ แล้วก็พยายามเหยียดคลายกล้ามเนื้อนะคะ ถ้าเราเป็นตะคริวเนี่ย แล้วกล้ามเนื้อเราเหมือนเกร็งขึ้นอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องพยายามเหยียดลงนะคะ ก็จับใช้มือช่วยในการเหยียดลงนะคะ แล้วก็นวดบริเวณที่เป็นกล้ามเนื้อแข็งเกร็งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ตัวตะคริวเนี่ยหายไปเร็วขึ้นนะคะ แต่ในบางคนถ้าหากเป็นตะคริวแล้วมันรู้สึกปวดมากนะคะ หลังจากที่หายแล้วเนี่ย เราก็อาจจะทานยาคลายกล้ามเนื้อช่วยลดอาการปวดได้นะคะ หรือว่าประคบน้ำร้อนนะคะ ก็ช่วยลดอาการปวดได้ค่ะ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะคะว่าปกติเนี่ยตะคริวอาการไม่รุนแรงและสามารถหายได้เองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นตะคริวบ่อยมากๆนะคะ หรือว่าหลังจากเป็นแล้วปวดรุนแรง หรือมีอาการขาบวมแดง กล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วยนะคะ แล้วก็พยายามดูแลรักษาป้องกันตัวเองและอาการไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากเราเป็นโรคอื่นๆหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะรักษาได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และจะทำให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากตะคริวได้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ